เอาละครับ สวัสดีครับ นักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าครับ วันนี้จะมาดูอาวุธชิ้นใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะพูดภาพรวมด้วยของ อีเวนต์Exo Diablo Crucible นะ อันนี้ก็ มันแทรกมาจริงๆ มันแทรกมาตั้งแต่น่าจะวันศุกร์ที่แล้วนี่แหละ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูภาพรวมกันนะฮะ อีเวนต์นี้ก็แนะนำให้ฟาร์มกันให้เต็มที่ แล้วก็ เก็บ Wonder ให้เต็มเลเวล15 นะครับ กดพวกนี้แล้วก็ หวดให้หมดนะฮะ หวดให้หมด ทีนี้มันจะมีเรื่องที่ต้องโฟกัสอยู่2อย่าง คืออาวุธนะครับนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะขอเปิดตัววิกิอธิบายไปด้วยเพราะว่าข้อมูลมัน ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็เราจะโฟกัสอยู่2ตัวก็เป็นอาวุธ คทาแล้วก็ปืนนะครับ จริงๆคทาเนี่ยมานานแล้ว แล้วก็ปืนเพิ่งจะมาอีเวนต์นี้นะฮะ เดี๋ยวขอพูดถึงคทาก่อนละกันนะครับ ขอพูดถึงคทาก่อน คทานะครับExo Hamatria ก็จริงๆแล้วมันเป็นคทาที่ <coughs> ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ค่อนข้างที่จะโอเค คือมันโหดตรงที่ว่าผมมาดูแล้วเนี่ยมันได้ 50 โบนัส Attack Damage ตรงนี้เลยมันทำให้ตีได้แรงนะครับ แล้วก็ สามารถอัพเป็น Attack ขึ้นมือไปได้เลยนะฮะ ขึ้นมือไปได้เลย ถ้าแนะนำให้ทำอันเดียวก็พอครับ ทำ Attack ไว้ถือ Main Hand นะฮะ คือปัจจุบันอ่ะ มันถือเลวานอ่ะ มันดีกว่ามาถือไอตัว พวกเนี้ยหลายๆชิ้นแล้วมาลง special พอสมควรนะครับ ก็เลยแนะนำไม่ทำอันเดียวก็พอ แต่ถ้ามีกำลังเหลือก็ จัดไปครับ3อันนะครับ3อันก็คือ1อัน Attack Main Hand อีก2อันเป็น Special เอามาใส่เอา status อย่างเดียวเลย คือตรงเนี้ยมันจะเป็น status ที่บวกแยกออกมาต่างหาก มันค่อนข้างที่จะเหมือนอาวุธเลวานที่ ได้ status บวกแยกต่างหากเหมือนกัน แต่ไอซีรีส์เนี้ยถ้าถือ Main Hand น่ะมันจะโอเคกว่าครับ ก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันนี้คือโอกิที่ดีเลยแหละนะครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ย มันไม่ค่อย เขาเรียกมันไม่ค่อยตอบโจทย์นิดนึง เพราะว่ามันอาศัยที่ว่าศัตรูต้อง เม็ด ลดเยอะถึงจะแสดงผลนะ แล้วก็เอาจริงๆกับอาวุธชิ้นนี้ผมคาดหวังให้ไปตีกับ Guild War นะ แต่ว่า Guild War ถ้าเป็น rate ขั้นต้นอ่ะมันเคลียร์กันไวอยู่แล้วใช่ปะล่ะ มันก็เลยแบบไปใช้อาชีพอื่นแทนก็ได้ เพราะว่าอาชีพที่ถือคทาของ ที่มันถือได้ มันจะมี Mana Diver ตัวพระนะครับ แล้วพระที่มันมีพระฮิวกับพระต่อย <laughs> พระฮิวพระต่อยนะครับ ที่มันถือคาถาได้Mana River แล้วก็ Necromancer นะครับ ซึ่งทีเนี้ยตัว Necromancer เนี่ยผมตัดทิ้งไปเลย เพราะว่า ไออาวุธชิ้นเนี้ยมันประสิทธิภาพของมันมันอยู่ที่การที่เราปล่อย charge attack ไปแล้วก็ดูดเม็ดศัตรูมาเพิ่ม charge bar ซึ่งอาชีพ Necromancer มันไม่ใช่อาชีพที่ ทำ charge attack บ่อย นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปล่าประโยชน์อะนะครับ คือถ้า Necromancer มันปล่อย charge attack ไปอะ มันเปล่าประโยชน์กับ buff มันเลยสิ้นเชิงแล้วแบบไอคาถาเนี้ยมันน่าจะเหมาะแบบ เหมาะมาเล่นMana River ที่ลง Overtrance หรือว่า เล่น Monk เล่น Monk แบบปล่อย full auto ไปเลย ปล่อย full auto เอา skill หวด แล้วก็ทำ charge attack แล้วก็ได้เก็บมาเพิ่มได้โบนัสมาหวดต่อใน turn ต่อไป ปล่อย full auto อะไรประมาณนั้นกับคาถาชิ้นนี้ โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่า เทียบในแง่ของความคุ้มค่าที่ต้องทำนะ ถ้าเป็น main hand อ่ะใน main hand เฉพาะคาถาที่เป็นสายฟรีนะ ผมให้มันแพ้ตัวนี้นะ นี่ ถ้ามันแพ้ไอตัวอากาสเทีย Mark 2เพราะอากาสเทีย Mark 2อ่ะมันโหดกว่า ถือ main hand อ่ะมันได้ amplify ด้วยแล้วก็ได้เดน ทั้งทีมนะอันนี้ได้ทั้งทีมเลยนะ เท่านั้นไม่พอถ้ามาปกติลง attack กันอยู่แล้วถ้าถือ main hand อ่ะ มันได้ stat ที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะสูงกว่า skill อะไรพวกนี้มันบวกบวกดีกว่าบวกไร้เงื่อนไขเลยนะดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเอามาเป็น main hand อ่ะ มันค่อนข้างที่จะแพ้อากาสเทีย แต่ถ้าเทียบกับไอ้คาถาฟรีชิ้นอื่นอ่ะ มันดีกว่าเยอะเลย มันดีกว่าเยอะเลย แต่ปัญหาคือถ้าที่ผมบอกไปอาชีพที่มันใช้ได้มันคือ Mana Monk พระฮิว Neko ถูกไหมถ้าเราตัด Neko ออกไปอ่ะอาชีพอื่นมันถืออาวุธรองได้ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีอาวุธรองที่มันดีกว่าไอ้ถือคาถาตัวเนี้ย ก็แนะนำแต่คือจริง ๆ ถ้ามีไอ้ตัวนี้Mark 2 อ่ะมันจบไปเลย มันจบไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยาก จะทำตัวนี้ขึ้นมาทำมาแค่เป็น attack ถือ main hand ชิ้นเดียวก็ได้ เก็บไปดูเล่นก็ได้อะไรประมาณนั้นนะ ต่อมา จะเป็นปืนนะครับ เป็นปืน ปืนก็เป็นอาวุธเฉพาะทางเหมือนกัน คืออาชีพที่มันเล่นปืนได้อะ มันจะมี นี่Boogeyman Soldier นะครับCavalier Relic แล้วก็อาชีพคาโจรสองอาชีพนี้ ซึ่งไอ้ปืนตัวเนี้ย มันเป็นปืนที่ใช้ attack แล้วลด แต่เงื่อนไขคือว่าถ้าเกิดว่าหลบได้มันได้ supplement ตรงนี้ stack ไปเรื่อยสูงสุด50,000ผมมองว่าค่อนข้างจะดี คือมันสามารถเร่ง supplement 50,000ได้ ได้ตั้งแต่5 turn แรกเลย ด้วยบางอาชีพที่มันทำได้นะ ที่มันทำได้นะครับ เพราะว่า มันได้ไอ้ตัวนี้ด้วย Amplify Skill Damage ซึ่งอาชีพที่ผมมองว่ามันคุ้มค่า มันจะเป็น3อาชีพนี้ มันจะเป็น Bookie เป็น Soldier แล้วก็ Cavalier นะ เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ย buff ตัวเนี้ยมันได้จากการที่ตัวเราหลบใช่ไหม พอตัวเราหลบอ่ะ อันเนี้ยตัดตัวนี้ไปเลย เพราะว่า Steel King แม่งไม่ค่อยมี skill อะไรหลบ มันไม่ค่อยมี skill หลบเท่าไหร่ แล้วก็ตัวมันเองอ่ะ ถ้าจะมาใส่หลบอ่ะ ใส่ทำ damage ทำโบนัสด้วยตัว skill ตัวเองมันเองดีกว่า ไอตัว Bandit Tycoon ก็ด้วยนะครับ อีกอย่างนึงก็คือ Relic Buster Relic Buster ก็ไม่ค่อยมี skill หลบ ถ้าถือปืนนะ ถือปืนมันจะไม่หลบ มันจะเป็นการระเบิดเซลล์แทน การที่ตีวิทนี่คือต้องถือดาบ นะ เว้นแต่ว่าเราจะมี shield ที่กันเราได้ ถ้าเกิดไปหวังในเล่นใน Guild War ช่วงบอสสักประมาณ150เงี้ย เลิกหวังไปได้เลย มันตีแบบตีโหดมากนะครับ ก็เลยตัด Relic Buster ทิ้งไปนะ ทีนี้มันจะเหลือแค่4อาชีพนี้ ผมตัดไอ้นี่ทิ้งไปด้วยนะครับ อาชีพปืนตัด Shield Sworn ไปด้วย Shield Sworn ห้ามหลบครับ เป็นอาชีพที่ห้ามหลบ และปืนนี้ไม่เข้า Shield Sworn ตัดทิ้งไปนะครับ ที่ผมมองว่ามันเหมาะที่สุดอ่ะ มันจะเป็น Boogeyman แล้วก็ Cavalier นะ เพราะว่า ไอ Soldier อ่ะ มัน หลบได้แค่ Guerrilla Warfare ทีเดียว แล้วมันติดเงื่อนไขที่ว่าเวลามันยิงมันต้องสเปรย์กระสุนด้วย ซึ่ง เท่าที่ดูกระสุน <laughs> แม่ง <laughs> ดูกระสุนน่ะ คือ2นัดแรกอ่ะ แม่งเป็นอันนี้ไปแล้วอ่ะ ก็คือแบบไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าจะเล่น Soldier อ่ะ ไปถือ John Doe ปืนประจำอาชีพมันดีกว่า อย่างนั้นนะครับ ก็มันจะมี2ตัวที่ค่อนข้างที่จะเหมาะ ก็เป็น Cavalier กับ Boogeyman ทีนี้ Cavalier มันหลบเก่งนะ ถ้ากด skill แรกแล้วก็ ไปปลด skill นี้มา แล้วก็ skill ปืน skill นี้มันค่อนข้างที่จะดีด้วยBattle Ram กับ High Command ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ Boogeyman แม่งเหมาะสุดเว้ยสำหรับปืนตัวเนี้ย มันหลบได้2 skill ตี double strike แล้วไอ้ skill เนี้ยมันรีทุกครั้งที่ศัตรูมัน special ด้วยไง มันเลยเหมาะว่าแบบหลบได้ supplement ต่อยิงต่อได้ Amplify skill ค่อนข้างที่จะเหมาะนะ แล้วก็ up attack ถือ main hand เลย บวก cap อีก รวมๆแล้วแบบนั่นแหละ15 25% อ่ะ รวมๆแล้วนะ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคไม่ได้ ถือว่าดีแหละ เพราะว่าถ้ามานั่งไล่ปืนของสายฟรีดีๆแล้วอ่ะ ปืนมัน <laughs> ไม่มีปืนมังกรนะ ปืนมังกรที่คัด30 damage เอาไปถืออะไร damage มันอาจจะห่วยกว่าปืนตัวนี้ เพราะปืนตัวนี้มันมีทั้ง เห็นว่ามันมีทั้งขยาย cap แล้วก็มี supplement damage แล้วก็ amplify skill damage ด้วย อันนี้คือแบบเป็นปืนนักยิง damage เต็มที่นะครับ แล้วก็ปืนนี้ Plasma Ripper โยนทิ้งไป ห่วยมาก นะบิสมาร์ค Proven Ground Weapon นะครับโยนทิ้งไปห่วยมากเพราะว่า จริงๆเนี่ยมันดีแหละแต่มัน ไอเนี่ยมันสำหรับ แค่ตัวละครตัวเดียวแล้วก็ ไอ cap skill damage อะปัจจุบันเราถือพวก เอา Ultima กันอยู่แล้วอะมันก็เลยไม่จำเป็นได้ Amplify มาได้ stat บวก raw ฝั่ง Attack อะเนี่ยถ้าอัพได้บวก raw ฝั่ง Attack มาอีก มันก็โอเคกว่า นะบิดมาก็ทิ้งไปการหนึ่งปืนเซเวรัสโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องพูดถึงแม่งกระจอกมาก พอวัดกันได้ก็จะมีปืนนี้แต่ปืนนี้ผมมองว่า damage มัน ไม่โหดเท่าดังนั้นปืนนี้ควรทำ ควรบังคับทำเป็น Attack ถือ main hand เพราะว่าปืนดีๆใส่ฟรีมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆมันมีอยู่แค่นั้นที่แบบพอไปวัดไปวัดได้ที่เหลือแบบช่างมันเถอะนะครับ <laughs> อันนี้ควรทำนะก็สรุปกิจนี้ก็ ทำ Attack อย่างละอันก็พอแล้วนะเว้นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าอยากจะเอามาถือแบบ ถือเยอะๆแล้วก็มาบวก stat แบบนี้ซึ่ง คูแม็กหน้า3อ่ะเอาตามตรงมันไม่ค่อยมีที่ให้ลงสักเท่าไหร่นะมันทำอันเดียวก็พอนะ ก็ ถึงทำออกมาแล้วก็ต่อมาก็ถ้าจะหวังผลก็ Guild War นะครับคือจาก Guild War รอบที่ผ่านมามันจะมีการที่แบบทำ damage 4M 4 ฮิตขึ้นไปหรือว่าทำ ส่วนใหญ่มันเป็นการทำ damage ที่แบบทะลุ cap มากกว่า1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งอะไรประเภทนี้ซึ่ง ไอตัวเนี้ยผมมองว่ามันพอที่จะช่วยเรื่อง skill ได้ถ้าเกิดว่ามันปลดเยอะพอแต่ทีนี้คือ ถ้าเอา make sure เลยนะส่วนใหญ่อะ มันเป็นการทำ charge attack กันทั้งทีม ทำ charge attack ทั้งทีมเพื่อไปหวดบอสแล้วก็ไปยืนวัดเอาดับหน้ามากกว่าว่า buff มึงจะขึ้นมาเยอะขนาดไหนว่าอะไรประเภทนั้น เว้นแต่ไอ้ Guild War ไฟ Guild War ที่บอสเป็นลมอ่ะ ถ้าเป็นตัวนั้นอ่ะมันใช้หลบสู้ได้เพราะว่าทีมไฟมันเอื้ออำนวยแล้วก็มันมีตัวฮิวสู้ก็คือฟีนิกซ์มันฮิวสู้ได้ คือไฟมันเอื้ออำนวยแต่ทีเนี้ยตัวมืดอ่ะผมมองว่ามืด meta ตอนนี้แม่งเป็นสายแบบหวด skill เต็มที่ ยกเว้นน้องวัวที่อยู่ในตู้ตอนนี้นะฮะ <coughs> ยกเว้นน้องวัวเพราะว่าน้องวัว ทำ charge attack เป็น signature อยู่แล้วแล้วก็มี skill ที่แรงมากแล้วก็รี skill ตาม charge attack อยู่แล้วดังนั้นแบบน้องวัวจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ อาจจะนะ อันนี้ผมขอไม่ฟันธงแล้วกันแต่ว่าเก็งไว้เพราะว่าประมาณ 70% ว่า น้องวัวอาจจะเป็น key ที่ช่วยในการหวดบอส Guild War 200 250 ได้ คือการที่ตัวมันเร่ง charge attack ได้อะมันช่วยทำให้เราทำ damage แบบ แรงหนักหน่วงได้อยู่แล้วดังนั้นการที่ทำใช้ attack บ่อยๆ แล้วก็ไปตบ buff บอสอะ มันช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าบอสมันถ้าเป็น250แบบมันขึ้นทีละ2แต่ลดทีละ1ถูกไหม ตรงนั้นเราไม่ว่าอย่างไรก็ตามแม่งจะเด้งขึ้นตลอดเอาใช้ attack ไปช่วยกบๆก็ดีนะครับ <coughs> ก็อาจจะต้องรอ ซาริเอลอีกด้วยนะครับ ตอนนี้ซาริเอลยังไม่มานะ ถ้าซาริเอลมาเราดูอาวุธก็น่าจะพอเราได้ แต่ถ้า ยังไม่คิดอะไรมาก ตอนนี้ที่กิบมันยังมีอ่ะ คือ เอาตามตรงถ้าเกิด โชคดีจริงหรือว่า โชคร้ายจริงอ่ะ ฟาร์มไอวันเดอร์ถึง115มันอย่างน้อยมันควรตกจนแบบได้อย่างละชิ้นอยู่แล้ว แล้วก็แนะนำให้ลง attack ให้หมด แล้วก็ปล่อยอีเวนต์นี้ไปเลย หรือว่าจะแบบฟาร์มเอาของอะไรมาแบบเผื่อเอาไว้แลก เนี่ยแลกพวกยาแดงอะไรอย่างเงี้ยแลกเชโลในเดือนถัดไปก็ได้แล้วแต่ว่าแบบคุณขายแค่ไหน แต่ถ้าทำครบแล้วปล่อยไปฟาร์มอย่างอื่นเลยก็ได้ครับ เพราะว่า มัน ผมว่ามันคาดหวังกับ Guild War ไม่ค่อยได้ตอนนี้เพราะ Guild War มันโหดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะเดี๋ยวต้องรอดูแบบ รอดูเป็นช่วงต่อช่วงไปเลยว่าบอส Guild War มันออกมาโหดขนาดไหนเงื่อนไขการแก้ไขเป็นอะไร แต่ถ้าแนะนำก็ปืนสำคัญสำคัญกว่าคาถานะปืนสำคัญกว่าคาถา ประมาณนี้นะครับกับ การรีวิว ไม่ใช่รีวิวสิต้องบอกสรุปรวมกิจ Exo Crucible นะครับว่า ทำอะไรก็ได้ทำไปแค่ไหนดี ทำไปเท่าไหร่ดีก็ทำตามที่ผมบอก แค่นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ